ครับ สวัสดีครับ จากร้านโปรยทานงานบุญนะครับ วันนี้เราจะมาสอนการพับเหรียญโปรยทาน โดยการทำจากธนบัตรนะครับ ในรูปแบบแบบนี้นะครับ เป็นรูปเสื้อ เรามาเริ่มกันเลยครับ โดยการนำธนบัตรมาครับ พับครึ่งให้ได้แบบนี้นะครับ เพื่อหากึ่งกลางของธนบัตรนะครับ แล้วเราก็พับด้านบนลงมา พับด้านล่าง ให้มาทบกันแบบนี้นะครับ และให้กลับหลังนะครับ เป็นด้านนี้ครับ ด้านบนลงมาเพื่อจะทำเป็นปกเสื้อนะครับ ประมาณครึ่งเซนติเมตรนะครับ แล้วก็กลับมาด้านหน้าพับลงมาประมาณครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งของส่วนตรงนี้ให้ได้ในลักษณะแบบนี้ อีกด้านหนึ่งนะครับ ทำเหมือนกัน ให้เท่าๆกันนะครับ สองข้าง ก็จะได้ในส่วนของปกเสื้อนะครับ นี้กลับมาอีกด้านหนึ่งนะครับ ให้ง่ายขึ้น แล้วเราก็พับ เก็บมุมเข้าไปนะครับ สองข้างเลย ก็จะได้แบบนี้นะครับ หลังจากนั้น ให้เราหงายขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็พับลงมา นี่นะครับ อ๋อ ให้ทำแบบนี้ นี่ ก็คือจากจุดที่เราพับครับ พอเราหงายขึ้นมา แล้วก็พับให้ได้ในลักษณะแนวตั้งแบบนี้ นะครับ พอมันหงายใช่ไหมครับ แล้วก็พับให้สามเหลี่ยมที่เราพับไว้ตั้งฉากพอดีนะครับ แบบนี้ครับ เราก็พับลงมา ก็ จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นแขนเสื้อ หลังจากนั้น ให้เรา จับ พับ ขึ้นมานะครับ แล้วก็มาสอดเก็บไว้กับปกเสื้อ แบบนี้นะครับ นะครับ ก็จะได้เป็น รูปเสื้อนะครับ โดยการ ดึง พับอย่างนี้ก่อนนะครับ ปึ๊บแล้วก็พับมาทบ แล้วก็สอดกลับเข้าไป ก็จะจัด รีดให้สวยงามครับ ก็จะได้ รูปเสื้อแล้วนะครับ ธนบัตรที่ทำจากเสื้อ ครับสามารถกดถูกใจ กด Subscribe ได้จาก YouTube นะครับหรือสนใจจะสั่งซื้อ เหรียญโปรยทานงานบุญครับสามารถเข้าไปที่ร้านโปรยทานงานบุญได้นะครับ ขอบคุณครับ